จ๋องอ่ะเดี๋ยวนี้ไม่จ่องแล้วนะครับลิซ่าค่ะเธอเพิ่งมาอัปเดตใน L Family ของเธอนะคะ ว่าพาน้องเลิฟค่ะไปว่ายน้ำมา โดยคุณเขาค่ะให้แคปชั่นว่า ฉันว่ายน้ำเป็นนะเลิฟซึ่งถ้าจำไม่ผิดค่ะคราวก่อนตอนที่น้องลิซ่าไปอิตาลีค่ะ เธอก็มีให้สัมภาษณ์เหมือนกันค่ะบอกว่ามีการเอาน้องเลิฟค่ะ ไปฝากที่โรงเรียนฝึกสุนัขมาด้วยนะคะ ซึ่งหลังจากนั้นมาค่ะ ก็ดูเหมือนว่านะคะเลิฟค่ะจะเปลี่ยนไปนะคะ ไม่ค่อยจ๋องเหมือนแต่ก่อนที่เคยโดนแซวอยู่บ่อยๆนะคะ ยิ่งกลับมาคราวนี้ค่ะเลิฟก็ดูโตขึ้นเยอะมากนะคะ ดูดุดันค่ะ สมกับเป็นน้องหมาองครักษ์พิทักษ์เจ้าหญิงลิซ่ากันเลยทีเดียวนะคะ ดูท่าแล้วเนี่ยลิซ่าค่ะจะภูมิใจในตัวลูกชายของเธอมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม วันนี้ค่ะก็เลยมีการนะคะพาเลิฟค่ะเอามาให้กับเราได้ดูด้วยนะคะ ส่วนอีกข่าวหนึ่งค่ะ อันนี้ก็น่าติดตามด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าอยู่ๆค่ะก็เห็นคุณพ่อปีเตอร์แห่งCelineนะคะ ที่เจ้าตัวก็มีความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูงนะ เพราะว่ามีการตั้ง IG นะคะเป็น private เอาไว้ด้วยนะคะ แต่เขาค่ะก็ไม่วายนะคะ มีการไปกดติดตาม IG ของ V BTS ด้วยค่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้นะคะ แต่ก็เห็น V เนี่ยเขาก็ใส่เสื้อผ้าแบรนด์Celine เนี่ยอยู่บ่อยๆ มาสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ อันนี้แอดก็เอามาให้ดูด้วยเลยแล้วกันค่ะ ก็ใกล้ถึงวันงานCelineค่ะ ที่จะไปจัดที่ปารีสแฟชั่นวีคแล้วด้วย งานนะคะจะจัดขึ้นในวันที่ 26 มิถุนายนที่จะถึงนี้นะคะ ไม่แน่ค่ะ อาจจะมีอะไรดีๆ หรือว่ามีเซอร์ไพรส์นะคะ มาให้เราได้ดูกันก็เป็นได้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่า V เนี่ยได้รับเชิญนะคะ แล้วลิซ่าก็ได้เชิญไปด้วย โอ้สงสัยว่าข่าวดีค่ะปารีสแฟชั่นวีคนะคะ คงจะต้องลุกเป็นไฟอย่างแน่นอนค่ะ อันนี้นะคะแอดก็มโนเอาเองนะคะ แต่ที่แน่ๆค่ะ คุณพ่อปีเตอร์เนี่ยมีการกดติดตาม IG ของ V BTS จริงๆนะคะ คุณผู้ชมแอดก็เอาอัปเดตข่าวสารมาฝากแล้วกันค่ะ เห็นน้องลิซ่าค่ะ มีการมาเคลื่อนไหวผ่านทาง IG L Family ของเธอนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า